อ่านะครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ ไม่นะครับวันนี้ก็จะมารีวิว texture pack กันอีกแล้วนะครับ คลิปที่แล้วครับเป็น texture pack สีชมพูครับ คราวนี้สีเขียวครับสำหรับคนชอบ PvP สีเขียวเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสามารถลงได้เฉพาะ Block Launcher เท่านั้นนะครับ ในตัวเกมไม่สามารถลงได้นะครับผม มา เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกับเออ map texture pack ของผมเลย นะครับมันจะเป็นไง เจ็ดดู นี่ครับ นี่นะครับผม อ่า นี่ครับอันนี้ก็เป็นเออชุดชุดหนังนะ ปรับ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 โอเค เออแป๊บหนึ่งนะครับผมขอปรับ ผมไม่ถนัดนะถนัดมีเป้ามากกว่า นี่นะครับก็เอิ่ม นี่ครับ นี่เห็นไหมอ่านี่ชุดหนังนะครับ อันนี้ชุดสโต้ชุดเหล็กชุดทองแล้วก็ชุดเพชรนะครับ ชุดเพชรมันก็จะเออเหมือนมรกตนะครับแต่มันจะสีเขียวนะครับ อ่าซึ่งชุดหลัก texture pack สีเขียวนะครับถ้าเออ ชุดหลักมันก็คงจะเป็นสีเขียวเลยเนาะ นะครับแล้วก็มีการปรับขนาดเอิ่ม ไว้นี้ผมไม่แน่ใจนะ texture pack PvP เขาจะปรับขนาดได้เล็กลงปะ เออแล้วก็ทำให้แบบ หัวตัดอะดาบหัวตัดก็คือปกติมันจะแหลมขึ้นไปใช่ปะเอออันนี้เขาเขาจะตัดออกอะก็คือแบบ ฟึบ ตัดให้มันเป็นแนวตรงอะเออให้หัวมันแนวตรง เออใช่ปะเออผมไม่รู้นะ บล็อกนะครับมันก็จะเป็นบล็อกทองบล็อกเพชรแล้วก็เอ่อ lapis นะครับ redstone นะครับแล้วก็เอ่อ มรกตอ่ามรกต นะครับ มรกตซึ่ง เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวธนูนะครับ ก็อันนี้เป็นธนู นี่ครับการเวลายิงก็จะมีเออเอฟเฟกต์ นะครับถ้าหลายคนสังเกตดูนะครับเห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมจะเออ slow ให้นะครับ อ่าเห็นไหมอ่า slow ให้แล้วนะครับ มันจะเป็นเออสามเหลี่ยมนะครับยิงออกไป ฟิว นับว่าเออสวยนะครับ ก็เนี่ยครับ เอ่อหน้าตาในตัวเกมก็จะเปลี่ยน หน้าตาในตัวเกมก็จะเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ ช่องก็เป็นสีเขียวเนาะ เดี๋ยวเราลองไปเอิ่มทดสอบใน PvP กันนะครับ อืมโฆษณาอีกแล้ว โอเค ปิดปิด ทดสอบเล่นเออเซิร์ฟนะครับ เข้าเซิร์ฟเออพี่เจกัน ปักแดงปักแดง เข้าปักแดงแป๊บ โอเค ก็ เอิ่มผิดชื่ออีดอก เออ เอาละชื่อนี้ก็ได้ กับ เออ ก็ ทำการเซ็นเซอร์แป๊บหนึ่ง ประมาณนั้น นะครับ ก็เอิมแป๊บแป๊บแป๊บ เอาอีดอก เดี๋ยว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 แป๊บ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 หนึ่งนะครับ ไอ Oppo เนี่ยกูเกลียดจังเลยไอตัวที่มัน เปลี่ยนให้นี่แหละ โอเค มาครับ เซ็นเซอร์เสร็จแล้ว มาสามอันเลย นัชชานนท์โอ้โห มึงจะมีกี่อันเนี่ย solo player เนี่ย ฮะ บีดเพื่อนกูก็ solo player เสือกมีคนมาก๊อปอีก solo player สอง แล้วก็มาอีก solo player สาม โอ้โห มึงจะมีครบเซตเลยใช่ไหม นะครับ เอิม เอิมเอิม เอิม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  นี่ครับ ไม่ lag เลย มาไม่ไม่ lag ไม่ lag อ่านะครับไม่ lag เนาะ อันนี้เออไอที่มีใบไม้ขยับนี่ไม่เกี่ยวนะอันนี้เป็นเออตัวเกมนะครับ นะไม่ได้อยู่ใน texture pack เนาะ นั่นไง ไอ ที แซด บี Gamer โอ้โหเพื่อนกูอยู่จริงด้วย อืม อ้าวไม่ใช่นี่หว่ามันลองโซโล่ โซโล่เออเออมีโปรแบนด้วยไอ้เหี้ย เออช่างมันไม่เกี่ยวนะครับ อืมอืม อืมอืมอืมแต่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  ครับโอเค นี่ นับว่าเออจัดว่าสวยนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ shop นี่ครับจะได้ดู ของด้วยนะครับ อ่านี่ครับธนูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเออลูกธนู นะครับก็จะเป็นสีออกสีเขียวหมดเลย นะครับของเครื่องใช้นะครับ นะครับ บอกไม้นี้ไม่ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนก็เป็นธรรมดาแล้ว อืมนี่ครับ นี่ครับคุณต้องแยกให้ออกนะแม่งเดี๋ยวมองผิดเอ้ยอันนี้เป็นมรกตเอานะอันนี้ก็มรกตนะครับไม่ใช่นะครับ คือ texture pack มันสีเขียวไงนะครับ ก็คือ ไอเทมหลักๆ มันก็จะเป็นสีเขียวตามไปด้วยนะครับ อย่างเช่นเพชรอะไรเงี้ย เออนะครับมาเอาไปหลอกเพื่อนก็ได้ นะครับเอ้ยกูมีชุดมรกต <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่ใช่ละโอเค นะครับผมมา ก็คงจะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็ต้องเอาไปตัดต่ออีกตัดต่อเสร็จแล้วก็ต้องรอตัดต่อเสร็จ เฮ้ยเดี๋ยวตัดต่อเสร็จแล้วก็ต้องรอมัน เออ render คลิปอีก render คลิปเสร็จแล้วก็ต้องเอาลง YouTube อีกก็ นะครับ ใช้เวลาก็ค่อนข้างพอสมควรเลยในการตัดต่อคลิปนะครับ เออ แล้วก็ผมก็ขอบอกในนะคลิปนี้เลยละกันเนาะหลายคนถามว่าเออใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อ โปรแกรมที่ผมใช้ตัดต่อแล้วครับ ก็เป็นเออ KineMaster นะครับ KineMaster Pro นะจ๊ะ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืม กดไลค์และ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้ว see you again next day สวัสดีครับ ก็ลืมบอกนะครับ เป็นวินสิบด้วยนะครับ อ่ะ บ๊ายบาย see you again yesterday อืมไปแล้ว